ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับ <laughs> ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องขายของสักนิดนึงนะครับเพื่อเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ ตอนนี้ผมเปิด pre-order หนังสืออยู่สองเล่มนะครับ ชื่อว่าจวบจนสิ้นแสงแดงดาวกับร้านหนังสือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ ก็เปิด pre-order ถึงวันที่ สามสิบ ก็คือพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับ ใครสนใจสามารถเข้าไปที่เพจผมบนสุดได้เลยนะครับ มีรายละเอียดหนังสือโดยละเอียดให้อยู่นะครับ แล้วก็ ตรง หรือจะเข้าไปโดยตรงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ดอท ซี โอ ก็ได้นะครับ ก็จะเจอเหมือนกัน ใครอยากสนับสนุนผมนะครับ อยากจะขอบคุณ อยากจะให้กำลังใจนะครับ ที่ทำ PODCAST กันมาก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่ามุมมองของผมต่ออุตสาหกรรมหนึ่งที่ ผมก็ชอบเหมือนกันนะนะครับ ก็คือ SaaS นะครับ หรือว่า Software as a Service นะครับ Software as a Service คืออะไรนะครับ ก็ความจริงแล้วประเทศไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าธุรกิจของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น hardline มากกว่า หมายถึงว่าไม่ใช่ฮาร์ดแวร์นะ hardline หมายถึงว่าแบบจับต้องได้ เออ เป็น เป็นธุรกิจประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ เป็นเกษตรกรรม อุตสาหกรรม บริการ อะไรเงี้ยเป็นหลักนะครับ แต่ซอฟต์แวร์เนี่ยเรายังไม่ค่อยเห็นที่ชัดเจนในประเทศไทยเท่าไหร่นักนะครับ ที่เห็นชัดๆเนี่ยก็น่าจะเป็น NetBay นะครับ เป็น เอ่อ บี โอ ไอ นะครับ เป็น Human นะครับ ที่เป็นบริษัทที่ให้บริการซอฟต์แวร์นะครับ Software as a Service ก็คือให้บริการซอฟต์แวร์เป็นบริการนั่นเองนะครับ หมายถึงว่าเขาจะผลิตซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปใช้นะครับ เราก็เสียค่าบริการตามตกลงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ คิดง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าวันนี้นะครับเราซื้อ Microsoft Office นะครับ มันก็จะมีแบบซื้อขาดเลย สามพัน ถ้าเราไปลงซื้อคอมใหม่เนอะลงลงซื้อ Microsoft Office สามพัน บาทใช้ได้ตลอดชีพนะกับจ่ายเป็นรายปีอ่ะปีละพันกี่ว่ากี่พันก็ว่าไปนะครับ อัปเดตได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Software as a Service เหมือนกันนะครับ ดังนั้นตัว revenue stream นะครับ หรือลักษณะรายได้เนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ แบบที่ครั้งเดียวจบก็มีเลยนะครับ เหมือนไปซื้อ Microsoft Office นะครับ ที่ขายเป็นใบมาก็อ่ะคุณซื้อครั้งหนึ่งแล้วคุณก็ใช้ได้ตราบเท่าที่โปรแกรมในนั้นมันจะมีนะครับ แบบนั้นก็ได้ก็คือครั้งเดียวจบนะครับ แต่โดยปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราไม่ค่อยมี เราไม่ค่อยมีร้าน เขาเรียกว่าเราไม่ค่อยมี บริษัทไหนนะครับที่เน้นขายแบบครั้งเดียวจบนะเนื่องจาก หนึ่ง การขายแบบครั้งเดียวจบเนี่ยมันเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับมันทำให้ตัดสินใจยากในในเชิงของลูกค้านะครับสองคือบริษัทเองต้องการ revenue stream ที่มีความ แน่นอนชัดเจนระดับหนึ่งหมายถึงว่าโอเคคุณ จะมีเงินไหลเท่านี้ไหลเข้ามาเรื่อยๆเหมือนร้านค้าปลีกที่มีคนเข้าทุกวันอ่ะคือถ้าเปรียบขายครั้งเดียวก็เหมือน อ่ะขายครั้งเดียวจบก็เหมือนอสังหาริมทรัพย์อ่ะก็คือสร้างคอนโดขายจบแต่ถ้าเป็น revenue stream แบบเป็น subscription อย่างเงี้ยก็เหมือนปล่อยอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าก็คือมีเงินเข้ามาทุกเดือนอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นในรูปแบบส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น subscription เป็นหลักนะครับยกเว้นบางซอฟต์แวร์ที่อาจจะมีลักษณะการใช้แค่นานๆครั้งแต่จำเป็นนะยกตัวอย่างเช่นอย่าง NetBay อย่างเงี้ยครับเขาจะมีตัวพวกเอ่อซอฟต์แวร์สำหรับการใช้เป็นสนับสนุนศุลกากรอย่างเงี้ยนะครับเอาส่งของนำเข้าส่งออกอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นจะต้องมาจ่าย subscription เป็นรายเดือนก็ได้ถ้าไม่ได้ใช้บ่อยนะก็จ่ายเป็นรายครั้งไปว่าโอเคใช้หนึ่งครั้งเสียกี่บาทใช้หนึ่งครั้งเสียกี่บาทแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ ดังนั้นลักษณะทั่วไปแล้วของ Software as a Service นะครับจุดเด่นข้อแรกก็คือรายได้เนี่ยมักจะมาจาก subscription เป็นหลักนะครับอันนี้เป็นรูปแบบหลักที่นิยมกันนะครับก็ไม่ค่อยมีใครนิยมขายขาดหรือว่าขายเป็นรายครั้งนะครับเพราะว่าลักษณะรายได้เนี่ยมันจะไม่ค่อยนิ่งนะครับการขายเป็น subscription เนี่ยก็จะทำให้ภาพรวมระยะยาวแล้วดีมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของซอฟต์แวร์ด้วยนะครับอ่ะ แต่มันก็จะมีซอฟต์แวร์แบบอื่นๆเนาะที่ ที่ เป็น ไม่ได้เก็บค่าบริการนะหลายคนจะเริ่มงงว่าอ้าวพี่แล้วอย่าง Google อย่าง Facebook อะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยคือส่วนใหญ่ Software as a Service เนี่ยจะเป็นธุรกิจ บี ทู บี หรือว่า บี ทู จี คือขายให้กับบริษัทใช้หรือขายให้กับรัฐบาลใช้นะครับพวกองค์กรเนี่ยเขาจะมีเงินพร้อมจะจ่ายเพื่อใช้ในการทำธุรกิจดังนั้น Software as a Service ที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเป็นโมเดลที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องการทำธุรกิจเช่นระบบศุลกากรระบบบัญชีระบบบริหารบุคคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราพูดถึง บี ทู ซี คือให้ Customer ทั่วไปใช้ยกตัวอย่างเช่นเห็นง่ายๆ Facebook Google YouTube ไลน์ อ่า ไลน์ ที วี อะไรพวกนี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเรามักจะไม่เก็บค่าบริการนะครับมันก็จะมีเขาจะเรียกว่า freemium นะครับคือแบบฟรีก็มีแบบพรีเมียมก็มีอย่างตอนนี้ก็มี YouTube Premium นะครับใครสมัครก็ไม่ต้องดูไม่ต้องดูโฆษณาแบบนี้แต่ส่วนใหญ่ก็จะ base ที่ฟรีนะครับอย่าง Facebook ก็ฟรีเห็นได้ชัดเนาะแต่สิ่งที่เขาจะได้ได้มาทดแทนก็คือการ การได้โฆษค่าโฆษณานะครับได้ค่าโฆษณาแบบนี้เป็นต้นนะก็คือได้ค่าโฆษณามาหรือว่าอันนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นเป็นธุรกิจโซเชียลเน็ตเวิร์กนะเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีพวกอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ เอ่อ กินส่วนต่างเป็นนายหน้าคนกลางอะไรเงี้ยยกตัวอย่างอย่างยกตัวอย่างอย่าง Grab อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอย่างแบบ Fastwork เงี้ยเอาคนมาเจอกันเอาคนมา matching กันนะครับแล้วก็ หาส่วนต่างนะครับกินค่าส่วนต่างมาตรงนี้นะครับก็ได้นะครับแต่ software as a service ที่เราจะพุ่งมุ่งไปวันนี้เนี่ยนะก็คือพูดถึงว่ามันคือ service เลยให้ให้บริการเป็น service นะครับดังนั้นเนี่ย software as a service ก็คือจะพูดเป็น subscription เป็นหลักใช้ใน บี ทู บี บี ทู จี เป็นหลักนะครับความน่าสนใจของธุรกิจซอฟต์แวร์คืออะไรครับความน่าสนใจของธุรกิจซอฟต์แวร์คือ fixed cost น้อยนะครับอันนี้ก็พูดพูดโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็คือว่าถ้าผ่าน break even ไปได้เนี่ยอัตรากำไรจะสูงมากนะครับจริงๆแล้วซอฟต์แวร์เนี่ยถามว่ามี fixed cost ไหมก็มีนะครับเนื่องจากตัวการคือมันจะยากที่สุดคือตอนสร้างขึ้นมาคือช่วงสตาร์ทอัพคือสร้างและสร้างฐานผู้ใช้ให้แข็งแกร่งอันนี้ยากมีโอกาสสูงที่จะไม่สำเร็จเลย in case ว่าอาจจะมี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สำเร็จมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำเร็จแล้วกลายเป็นผู้ชนะแต่ก็ชนะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยมันยากตอนสร้างโปรแกรมขึ้นมา implement โปรแกรมแนะนำให้คนรู้จักเนาะอันนี้คือสิ่งที่ยากที่สุดนะครับซึ่ง คราวนี้ใช่ไหมครับเราก็มาเราก็ต้องมาคุยกันต่อว่าโอเคดังนั้นสิ่งสำคัญสิ่งที่สองที่เราต้องคุยกันมันคือเรื่องของการดูส่วนแบ่งตลาดนะครับเพราะว่าธุรกิจเหล่านี้เนี่ยถึงแม้จะเป็น บี ทู บี หรือ บี ทู จี ก็จริงแต่ลักษณะสำคัญของมันก็คือว่าเวลาลูกค้าใช้เนี่ยเขาจะมักจะใช้แค่เจ้าเดียวต่อหนึ่งบริการเช่นใช้งบการเงินเอ่อเอ่อซอฟต์แวร์งบการเงินก็ใช้ที่เดียวซอฟต์แวร์ จัดการทรัพยากรบุคคลก็ใช้ที่เดียวซอฟต์แวร์จัดการศุลกากรก็ใช้ที่เดียวซอฟต์แวร์หาข้อมูลบริษัทก็ใช้ที่เดียวอะไรเงี้ยไม่ไม่คือมันไม่ค่อยมีใครใช้หลายที่ซ้ำไปซ้อนมาเพราะว่าข้อมูลมันจะทับซ้อนกันนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนแบ่งตลาดสำคัญเพราะว่าเวลาลูกค้านี่คือมันมี switching cost นะธุรกิจแบบนี้มี switching cost ว่าถ้าลูกค้าย้ายไปใช้ที่อื่นเนี่ยเรื่องของข้อมูลหลังบ้านที่จะต้องย้ายการเรียนรู้ implement ระบบใหม่เนี่ยมันไม่ได้ง่ายแต่สมมติถ้าย้ายไปแล้วคือสมมติเขาย้ายไปในสิ่งที่ดีกว่าถูกกว่าอะไรเงี้ยโอกาสที่เขาจะกลับมามันก็ยากนะครับดังนั้นเนี่ยลักษณะสำคัญของมันก็คือว่าเราจะต้องเป็นผู้ชนะในตลาดแล้วกินตลาดส่วนที่เหลือเข้ามาเรื่อยๆอันนี้เป็นหน้าที่ของหุ้นที่เราสนใจจะต้องทำนะครับแต่ไม่ใช่ว่าครองตลาดอยู่แล้วแล้วกำลังโดนคนอื่นตีมาเรื่อยๆอันนี้ลำบากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าสูญเสียไปแล้วก็จะสูญเสียไปเลยนะครับเอากลับมาได้ยากดังนั้นเนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องดู ส่วนแบ่งทางตลาดเสมอนะครับ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับข้อที่สามนะครับนั่นก็คือ เรื่องของ degree of leverage นะครับหรือว่าเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับจุดคุ้มทุนนะครับ Software as a Service หรือธุรกิจซอฟต์แวร์ต่างๆใดๆในโลกเนี่ยนะครับเป็นเหมือนกันหมดก็คือว่าต้นทุนของมันส่วนใหญ่อะคือต้นทุนคงที่ซึ่งก็คือต้นทุนที่เป็นค่าโปรแกรมเมอร์ค่าโปรแกรมพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้ต้นทุนก้อนเนี้ยก็ไม่ได้มากด้วยนะถ้าถ้าพูดกันโดยทั่วไปแล้วอะเนอะถ้าเทียบกับต้องไปสร้างโครงข่ายโทรคมนาคมสร้างโรงไฟฟ้าสร้างโรงพยาบาลเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้หรอกนะครับแต่มันก็มันต่างกันไงเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยมันจะหาคนเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ง่ายกว่าคนป่วยก็เข้าใช่ไหมแต่หาคนมาใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยมันต้องใช้ trust ใช้การ branding ใช้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยดังนั้นถึงแม้ว่ามันจะใช้สินทรัพย์คงที่น้อยกว่าแต่มันก็ต้องใช้อะไรบางอย่างมาทดแทนการตลาด marketing อะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับคราวนี้พอ software as a service เนี่ยส่วนใหญ่แล้วพอมันเป็น สินค้าต้นทุนมันเป็นค่าใช้จ่ายคงที่เนาะก็คือต้นทุนค่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะครับพอรายได้มันเข้ามาเนี่ยนะครับรายได้มันก็มักจะเข้ามาแล้วก็จะไหลไปลงที่กำไรสุทธิเลยนะครับก็เพราะว่ามันมี degree of leverage สูงนะครับ ผลที่เกิดขึ้นนะครับผลที่เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้ภาพรวมของภาพรวมของธุรกิจ Software as a Service นะครับมีโอกาสที่จะทำอัตราการทำกำไรได้ดีมากๆนะครับเช่น Net Profit Margin อาจจะสูงมาก Gross Profit Margin อาจจะสูงมากเพราะว่าถ้าผ่านจุดคุ้มทุนไปไกลๆแล้วต้นทุนมันน้อยมากอะไปดูพวกสมมุติไปดูธุรกิจซอฟต์แวร์แบบ Agoda อะไรเงี้ยนะครับที่โอ้โหอัตรากำไรขั้นต้น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะเพราะว่ารายได้มหาศาลมากถ้าเทียบกับค่าต้นทุนโปรแกรมที่มีอยู่อะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเรื่องพวกนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญเนอะแล้วก็คิดว่าคนที่สนใจกลุ่มนี้ต้องให้ความสำคัญเนอะหลักๆผมดูสามข้อนะครับหนึ่งคือติดตาม revenue stream นะครับสองก็คือเรื่องของส่วนแบ่งตลาดแล้วก็สามเรื่องของ degree of leverage นะครับ degree of leverage ต้องต้องระวังเพราะว่ามัน leverage ขาขึ้นได้ก็ leverage ขาลงได้นะครับถ้าสูญเสียฐานลูกค้าไปก็มีโอกาสที่กำไรจะตกลงอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้คือภาพรวมทั้งหมดที่ผมอยากจะพูดถึง Software as a Service วันนี้อาจจะไม่ได้พูดลงรายละเอียดมากนะครับเพราะว่าก็จะมองมุมมองทั่วๆไปแบบง่ายๆแนะนำให้รู้จักกันแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ยังฝากหนังสือ Pre-order ผมสองเล่มนะครับเข้าไปดูได้ที่เพจลงทุนศาสตร์บนสุดเลยนะครับหรือว่าใต้คลิปนี้หรือว่า หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ดอท ซี โอ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST